ใคร
โอ้โห
กูออกมาทำอะไรเนี่ย
เป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ
เออ
ไม่ใช่เขาเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องได้ไง
คือใคร ผู้หญิงคนนี้คือใคร
เป็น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 เพื่อน
หั วใจ
เป็นเพื่อน
มันเจ็บเก็บกดมันช่างรันทดเสียจริง
โหพี่ไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยนะ
ไม่ต้องเลยนะ
ใครคนนี้คือใครพี่
ทำอย่างนี้อีกแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เหรอ
ไม่ใช่เพื่อนพี่
ถูกสอกนอกนิ่ง มาถูกเขาชิงตำแหน่ง
ไม่ใช่ฟังก่อน
เฮ้ยอธิบาย
จะรู้แล้วจะจะจะบอกว่า
อธิบายมาเลยนะ ทำไม
อธิบายยาก
ลิ้นพันแล้ว
ไม่ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหด
เอาสักทีไหมฮะ
ก็
โหดซะแล้ว บอกแล้วว่าอย่าเจ้าชู้
ไม่ได้เจ้าชู้เนี่ยเขาเขามองว่าเจ้าชู้พอเล่นนี้ก็ดูเจ้าชู้ใหญ่เลย
และทำไมไม่แบ่งมาทางนี้สักคนจะได้ลงตัว
เฮ้ยใจ
ไปแย่งกันทำไมเนี่ย
ฆ่าซะดีไหม เอาเลยไหม
ชุดก็ลายเดียวกันกับพระเอกเนี่ยมานี่มันก็ได้
มันลายเดียวกันแต่หน้าไม่หล่อเหมือนกันไง
นี่ นี่
โอ้โห
คิดดูว่า
ช็อตช็อต
นี่เลย
ไม่ใช่มันคุยได้ก็ค่อยๆคุย
นี่ ฮะ
เออ
มีคนเดียวไม่พอมีสองคนมึงทำเป็นแล้วหรือไงฮะ
เคลียร์ไปก่อน อย่าไปยอม อย่าไปยอมไปดึงกลับ
เฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย ทราย
อะไรคะ
น้องหมิวถามว่าทำเป็นแล้วเหรอลองลองบอกเขาดิว่าทำเป็นไหม
บอกเลยนะ
มีอยู่เท่านั้นทำไมพูดมา
บอกบอกเลยว่าเอวลอยอะ
เอวลอย
เอวไม่ติดพื้นเลยนะ
จริงเหรอ
จริง อ้าวอ้าว
งงดิงง
งงเลย
งง
ไปแล้วไม่ถามอะไรกูต่อแล้วไปไป
งงเลย เฮ้ยเอาเอาเข้าเรื่องต่อ
อ๋อน้องหมิวไม่ถนัดมุกทะลึ่งพี่ขอโทษ
นี่มันอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
ไหนบอกไม่มีแฟนไง
ไม่มีแฟนเขาใครก็ไม่รู้
เอาใครก็ไม่รู้จริงเหรอ
เออจริง
อันนี้โกหกต่อหน้าเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแหม พยอดชายควายเล็ก
โอ้ย
ทำไมไม่สวิงกิ้งกันไปวะ
มีเลือกนาเล็กนาน้อย
อันไหนเล็ก
นาพื้นใหญ่ เลยไทย บ่อยมาให้
ไม่ใช่
มิวคอยส่วนแบ่ง
เถียงไม่ได้เลยนะ
เราใหญ่เชื่อ
ก็รู้แล้วก็คุยก่อน
ทำไม
นาเราสู้เขาได้อยู่แล้ว
มันไม่ได้จะแบ่งอะไรใครแต่
พี่สันชอบไทยชายเดียวมีเลือกไฟเขียวไฟแดง
เฮ้ย
เออ
ต้องเลย
ใช่อะไร
เขางอนแล้ว
สุภาพบุรุษสุดที่รักเขาเปรียบฉันเป็นนักไทยนา
ตัวอะไรที่ปุยบอกไป
ทำไม ฉันไม่ไปหา เลยปล่อยให้นาเขาแห้ง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหมิวไม่เป็นไร
ไม่รู้จักไง
พี่
เขาบอกว่านาหนูเองอะ
เดี๋ยวพี่เอาน้ำหยอดให้ไม่เป็นไร
นี่ปล่อย
เฮ้ยไอ้บ้า
ให้นา
ขอโทษค่ะ
เขาแห้ง หรือพี่แกล้งไม่ไปหา
ไปแย่งที่
ไม่ใช่
เลยปล่อย
ตัว
ให้แห้ง ขึ้นลา
เฮ้ย
กลายเป็นแม่นานาเล
เขาว่าหนูอย่างเงี้ย
โอ้
ทำไม
แห้งเหรอ
ใช่ไหม
อืมอยากทำให้ไม่แห้งจังเลย
แหมตาย
แกนี่ เป็น
ตาย
ก็แบ่งเวลา
ตลกอย่างนี้อีกแล้วนะ
ตายจ๋า
บ้างสิ
จ๋าจ้ะ
ข้างหลังก็เคลียร์ก่อนเนาะ
เฮ้ย อะไร
พระเอกน้องซัน นี่นา
ทำไมคะ
เขาชอบแต่นาพื้นใหญ่
นี่นามาเป็นนาคู่เลย
เพราะไทยสนุก
มานาคู่เลย เอ้ย
ค่อยๆคุยกัน
สุขใจ
เราต้องอยู่ตรงกลาง
เมื่อคืนเขาไทย จนแจ้ง
ใช่เหรอพี่
สว่างเลยอะ
เลยปล่อยให้ไทยตั้งหลายรอบเพราะน้องซันเขาชอบออกแรง
พูดดีพูดดี
ได้ข่าวมาว่าไม่
เลือกมาเลย